โอ้ย
สวัสดีครับพบกับบ่าวโรงงานอีสานหากินครับผม ไป เอากาครับ เอากาครับผมทำหน้า มาทำหน้าครับผม อันนี้แม่ผมครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีค่ะ
ระวังตกซาเล้งเลย ไล่สิไปหน้าครับผม ขับรถซาเล้ง ช่วงนี้ก็ช่วงดำหน้าครับ ขี่รถ เสียงดังแน่นะครับ นี่ครับหน้าครับบ่ค่อยมีน้ำนะครับหน้าโคก หน้าโคกครับผม ไป ลง เอาลง
รถนี่ลงเอาไปเลย
เลย
ที่ได้อันนี้นะอันเนี้ย
เอ๊ะเกียวเจ้าก็มีนี่
นี่ครับกำลังดำอยู่ครับผม เดี๋ยวเบิ่งอีกเทื่อนึงครับไปเอากาก่อนเด้อบัดนี้ ให้มันเห็นตัวเด้อยังไงยังไง ครับผมเอากาก่อนครับบัดนี้
ฮะ ฮะ
นั่นละ
ทางบ่อ่ะ
เบิ่งว่าแม่เจ้ากับเบิ่งไว้เนี่ยพอเห็นค่อยว่านั่นล่ะ
เห็นอยู่ เอา
ครับครับซาเล้งไปเอากาก่อนครับพี่น้อง
<laughs> ไปดิ
ดำให้ดำหน้า
มันนอกคอกหน้า
เบิ่งหนทางครับเบิ่งหนทาง เบิ่งทางนี้ไหมหมุนทางนี้ไหม
เออ
หมุนทางนี้ไหม
เออ เอา
ตรง นั่นล่ะ เห็นว่าครับหนทาง เห็นว่าเห็นน้ำกองปะ
เห็นอยู่
เบิ่งกล้องไปพอ มือกล้องกับสมัครไม่ครับให้แม่ถือกล้อง
<laughs> เอา
โอ้ยเบิ่งเพื่อนเบิ่งเพื่อน
เบิ่งคืนเด้อบาดนี้เด้อ
เพื่อนเนี่ยคือหันตาป่าไหม
นี่
หันอันนี้ไหม
เออ
นี่
มันก็ขึ้นหลังเลย
นี่
เออ
ได้เลย
กล้องทางนี้ไปเลย
กล้องอยู่ โอ้ยหันกล้องกับมาทื่อข้าง
เอาได้ละตกขนาดเด้อ
ครับ ค่อยน้อยครับผม
เอา
โมเมนยังโมเมนยังของว่าได้บรรทุกนะ โอ้ยบรรยากาศครับผม ภาพงามๆครับ
อย่ามานะอย่าพาลงจะของเด้อเดี๋ยวนี้
แม่กระยานว่าเราต้องเอาถือ
มันเห็นทางหลังดอกเบิ่งทางหลังบ่เออน้องว่านี่ น้องน้ำน้องใหญ่น้องรักบาน
คือหันมาทางนี้ไหม
ฮะ
เอาหน้า นั่นนั่นเบิ้งไว้นั่นน่ะเห็นว่าให้มันเห็นภาพนะ นั่นแหละ เบิ้งไปนั่ว่าภาพมันเห็นตรงไหน
ทางกับบดีคุกคักทางไปป้า ไปดง
เขารถไถเขามา
เออ
ไถเขามา
เขาเอ็ดนาเฮ้ย
เสียงยักดังแน่เลยนะครับเด้อรถกระไดหันมาทางนี้นะ หันหน้าหันหลังกล้องมาทางนี้นะ เออนั่นแหละเบื้องพร้อมเออ ครับ
ยกลุก
รถซาเล้งครับผมไปแก้ก้าวเลย <laughs> ก็ถือผ้าว่าเบิ้งเขายกจะลุกนะครับผมหันไปเบิ้งเขายกจะลุกเนาะ
หันหน้าไปบ่
หันกระหลังหันหลัง เออโอ้ยอยู่ทึกฟ้าผม <laughs> มันบ่เห็นเอามาพี่เราทำ นี่หันด้วยนี่ โอ้ ให้พี่น้องมาตึกสะดุ้งครับ มือกล้องครับมือหนึ่งครับถือนี่ครับผม <laughs> ไง
เออ
เออ โอ้หลาย โอ้ทางพิลึกครับทาง
ทางเราไปเนาะ
เออ เอาไว้สวัสดีก่อนครับเดี๋ยว ยังสีท้ายไม่เด้อ <laughs> มันนั่นครับผม ครับผม ตอนนี้กำลังไปครับ ตั้งหลังครับ
จักเว้าหยังบ่ละยินหยัง
ตั้งหลังกระซาเล้งครับแก่ยาอยู่บ่ครับเอาเจ้าครับผมบาทเนี่ย ให้เพิ่นไปก่อนอยู่บ่ ว่าเขาเฮิดเพิ่นบ่ โอ้ยหนทางครับผม หนทางครับทุลักทุเลครับผม
ไปจัก เจอไปยัง เห็นหน้าเขา โอเค
แม่ว่าเหลืออีกไกลปะ
ไก่เติบ
โอ้ ที่ตมเนาะ
เออฝนแห้งทางนี้
ฝนแห้งเมื่อวานนี่ทาง ไปครับผม
บ้านเราไม่ได้แหกแบบนี้เด้อ
ว่า
อันนี้เราก็ ไปยัง
โอ้เป็นกอไผ่กอเหล้า ครับนี่แต่ป่าครับผม ทางแบบกาครับ ประมาณ4 กิโลแล้วครับ หนทาง
แรงกา
โอ้อันนี้มันตกกาไว้เลยเนาะกาตายเบิด ตกกาแล้วปลูกเข้า
เราว่าหรือเปล่า
อ๋อบ้านเข้า โอ้ก็มีเฮือนคนเฮือนอย่างมาอยู่ครับอยู่ตะดงตะป่าครับมาสิมาเฮ็ดเฮือนได้นี่ ปูนดินขึ้นนี่ นี่บ่เฮือนหลังนี่บ่มีหมา โอ้ ทางทรหดครับ ไปได้เลยครับผม โอ้ หนทางครับ โอ้มีแต่ดงมีแต่ป่าครับอุดมสมบูรณ์ครับ
ทางว่าทางโค้งของนี้ได้
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบัดนี้
ขวา
เลี้ยวขวาเนาะ <coughs> โอ้หนทางมันก็เฮ็ดดีครับ ทางอะไร โอ้มันเฮ็ดอย่างอันนี้
นะ แล้วก็ที่ดินก็โดดขึ้นได้
อ๋อ
นี่แหละครับว่าผูกดินเพราะว่า ให้มาเข้าบ้านก่อน แท้ที่ดินแท้เข้าบ้านก่อน
บอก
เออ
ต้นมะ
ไว้ได้ป่ะ ไว้นะ
ต้นมะขอมก็มี บ่มีห้างเพิงบ่แถวนี้เนาะ
ไว้ได้ป่ะ
นี่ก็เอาเบิดแล้ว จะไปทางไหน
ไว้นี่ละตามทางนี่นะ
อ๋อโมเมนต์บ่ทางนี้ อันนี้บอกเขาเอิ้นว่าหน้าเมา
เออนี่แหละนะ
อ๋อ ครับ หน้าเมา ผู้ได้น้ำก็มีทางนี้มีน้ำเนาะทางนี้เนาะ ทางนี้มีน้ำ
เออมาแล้ว
<laughs> ก็คนเลี้ยงป่าไว้ครับผม
พวกพามากมาทางนี้ ลัด
อ๋อ
เรื่องการเลี้ยงไว้เด้อเรื่องน้ำมันเองไปก็ได้
โอ้พี่น้องเพิ่นก็ลกกาครับ
ไปได้ได้ไหม ได้
จัก
เด้ออย่าเอาทางเพิ่งแล้วกันไปไหนโอ้ย
ไปทางไหนซะ
ไปได้ใช่ปะ ไปได้ใช่ปะ ได้แต่
ไปทางไหน
ไปนี่นะ เด้อ มันดอนเติมก็มีได้
นี่แล้วไปตรงๆนี่แล้วบ่
เวียนทางไปทางนี่ไปทางทำไว้นี่มันจะ
โอ้ครับผมทรหดครับไป
เอ้ยมันน้อยปีเด้อ
แม่นบ่ล่ะแม่
แม่แต่กูมากูมือ
ไปทางนี้บ่
เออ
โอ้
จักแล้วไว้เนาะมันไปได้ใช่ปะ
เอาครับผม
ไปได้ใช่ปะ มันจะมาติดปะ เด้อ
ยังวะ ไปครับผม โอ้ ผ่านครับ โอ้
เด็ด
สายไปทางไหน ไปทางนี้บ่
ตอนนี้ก็แม่ก่อน
ไปไส
ขึ้นไปก่อนดูขึ้นไปก่อนไปทางเขาก็มาลุกก็กูอยู่บ่อนแบบนี้จ้ะ
บ่ไป โอ้ยังบ่ฮอดครับ
มาลุกเขาเฮาอยู่บ่ลื่นลุกเขาไป
เพิ่นลกกาครับผมยังบ่ทันฮอดได้นี่ ฝนก็คือกับตัวสิตั้งเขามาแล้วครับฝนนี่ ฝนสิมาอีกแล้ว เล่นน้ำยังครับ เอาครับผมเดี๋ยวไปติดตามเบิ่ง สวัสดีครับ หลังจาก ไปส่ง แม่โลกาเนาะครับเนาะ บางเทียงอ่ะไปส่งแม่พะโลกา วันนี้ก็มาหน้าเจ้าของครับ อันนี้ก็ เป็นพวกลุงครับผู้ชายครับดำหน้า ผมเสียเอาน้ำมันไป เติมรถไถก่อนครับ เสียไปเติมรถไถก่อนครับผม คือสิ งั้นอายมันมาซอยครับ อายมันมาซอยดำหน้าครับผมนี่ครับหน้าผม น้ำบ่ค่อยมีครับหาก็ได้ฝนเมื่อกี้เนี่ยฝนตก จ้างเขามาปั้นแล้วครับแต่ว่า มันบ่คักปานใดครับก็เลย ไอ้คาดอีกรอบนึงครับ ฮะ
ตัวลายอยู่
แม่นอยู่ ว้าแม่นอยู่แล้วว่ะ เออน้ำมันรถนะครับผม ฮะ
แม่นตัวลายอยู่
แม่นแม่นแม่น โอ้ มันคือ อะไรครับ ฮะ
ลาย
เครื่องเพียอะไร
ไปล้างน้ำ
คนก็กินน้ำรถก็กินน้ำเพื่อนครับผม คาดหน้า จะน้อยผมก็สิลงไปคาดน้ำครับผม จักสิเป็นอะไร รอลุ้นรอชมครับ คาดหน้าครับ บาด มื้อนี้มาคาดหน้าครับมื้อนี้ มดแดงกระไรครับมดแดง อะไร มาลองกันไหม นักวะ สุดยอดครับสุดยอด